อันธรรมยังเขมาเขมาสรณทีปีกคาธาโยภนามเสมพาหุงเบสารนางยันติปปพาตานิวนานิจาอารามรุคาเจตายานิมนุษาพยาตชิตามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบางป่าไม้บางอารามและรุขาเจดีบ้างเป็นสารณาเนตังโคสารนาเขมังเนตังสารณมุตตมัง เนตังสารณะ,ะมาคัมมะสภาพทุกขาปะมุจจตินั่นมีใช่สารณะ,ะอันกเกษมเลยนั่นมีใช่สารณะ,ะอันสูงสุดเขาอาใัยสารณะ,ะนั้นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกทั้งปวงได้ โยจะพุทธันจะทร,รมันจะสังคัญจะสารานังคาโตจะตาริอริยสัจานิสัมมาปัญญายยปัสสติส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะแล้วเห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสีด้วยปัญญาอันชอบ ทุกขังทุกะสมุป,ปาทางทุกัสสัจจะอติกมังอริยันจากทั้งขีข่กลางมาคังทุกู่ปะสามะคามินังคือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกเสียได้และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์ เอตังโคสารนังเขมังเอตังสารณมุตตามังเอตังสารณะมาคาม,มาสัพพทุคภา,ามุจตินั่นแหละเป็นสารณะอันเกษมนั่นเป็นสารณะอันสูงสุดเขาอาศัยสารณะนั่นแลว้ว ย่อมพ้นจากทุกทั้งปวงได้